เฮ็ดหยังครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีผู้จัดการมุ่น
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิเฮ็ดน้ำยาขนมจีนเด้อพี่น้อง จะทำน้ำยาขนมจีนน้ำยาป่า ทำน้ำยาป่า น้ำปลาทู ในครกก็จะมีกระชาย มีกระเทียมเนาะ มีหัวหอมแดง มีพริกแห้งที่เราต้ม ค่อยๆโขลกเด้อพี่น้องเด้อมันจะกระเด็นใส่ลูกกระตา
อืม ตำจนมุ่นหมดแล้วนะแม่มันว่า
ใช่แล้ว
ปลาทูเลยครับ เดินปลาทูพระเอกข่อยพี่น้องไง ขั้นตอนไหนครับมันนี้
ขั้นตอนเอาเนื้อปลาลงไป บ่ได้กินโดนนะพี่น้องข้าวปุ้นน้ำยาป่านี่คืออยากแห้งอะไรมานี่
น้ำยาป่าเนี่ยไม่ได้ใส่กะทิเลยใช่ไหม
ไม่จ้า
อืมใส่แต่กะปิ
ใส่แค่ ไม่ใส่กะปิก็บ่ใส่
อ๋อ
ใส่แต่ปลาแดก
อ๋อใส่อย่างหนึ่งจะลืมหรอวะ
ใส่ใจ
ไม่ใช่
ใส่อะไร
ใส่ปาก <laughs> กินลงท้องเนาะพี่น้อง
อืม
โอเค เอาพี่น้องมันใบเนื้อปลาใส่แล้วค่ะนั่น ตำโขกใส่กันเลยบัดนี้
อ้าพี่น้อง มันก็จะฟดคักแต่เนาะบัดนี้ น้ำยาป่าของน้องมน
มาค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการมาเด้อพี่น้องมากินข้าวปุ้นน้ำกันบัดนี้ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยแกอันหัวหอมมึงนะ แกหัวหอมละแสบตาละขยี้บัดนี้ ตาแดงเลยบัดนี้โอ้คนเบื่อเบื่อกับผักหอมหัวหอมแดงนี่ บ่ค่อยถูกกันปานใดเด้ มามา ใส่น้ำยาก่อนเด้อ น้ำยาป่า แซ่บขนาด คือจากกิน หอมกระชาย โอ้ยเนาะ อ่ะ อาหารข่อย
เปิดตู้เย็นแต่ว่ามันหมุนตู้เย็นลงบ่ปรับสุดเลย
อืม ผู้ใดลูกเจ้า มาค่ะพี่น้อง
มดแดงก็เข้าไปกัน เจ้าบ่ได้หมุนดอกเนาะมันบอก เจ้าบ่ได้หมุนปรับเองเนาะ
บ่ได้ มาเด้อมาเด้อขออนุญาตใส่มือ กินได้อยู่เบิดมื้อ
แม่นบ่ได้ย่างมาตรวจเบิ่งกบข่อยเน่าหมด
บ่แม่นเขาถอดปลั๊กไป เขาถอดปลั๊กปั่นซักผ้าเขาหักกระเสียบ
ข่อยฮอก็เสียบนั่นล่ะแต่ว่าเบอร์ความเย็นไม่ได้หมุนนะคุณค่าเท่าเดิม โอเคเนาะ ก็คือน้ำแข็งละลายหมดแล้ว นี่พ่อเทน้ำเป็นคุเออคือยีแซ่บเนาะ
แซ่บไผแซ่บมัน
เบยเนี่ยพี่น้อง ป้าเบียร์ก็ถามว่าคืออีแซ่บเนาะแต่ว่าคำตอบเหมือนว่าเราเอาอะไรมาเปรียบเทียบยังไงอย่างนั้น เราไม่ได้เปรียบเทียบใส่อาหารอย่างอื่นเลย
ก็แซ่บไผแซ่บมันไง ข้อยมักแนวนี้ก็คือแซ่บของข้อย
อืม กินโลดว่าจะกินได้ ผู้ว่าแซ่บก็หาหมอตลาดเนาะป่วย
ผักก็สดๆพี่น้องเอ้ย น้ำยานี่มันแซ่บน้ำยาป่า ทำง่ายอีกไม่ยุ่งยาก
น้ำ น้ำ
มานาหน่อย ยามใดสินอน
จับเป็นดอกเนาะ เอามาเลย ไป เฮ็ดอ้ายมึงดูออกเสียบออกเสียบออกเออออกกันเออบอกแล้ว เออยังแล้วเฮ็ดอ้ายเบิ่งแนวหอม การ การโลกเก่า
ถ้าได้เลือกตะปู
อันนี้
ฮะ
ว่าสั่นใส่กันไหนบนในตลาดดอก
สามสิบบ่ล่ะ
ยี่สิบบาท ขีดละสิบบาท เออดอกประมาณนี้พอดีเลยอ่ะ ปูสาม เราเอาเตียงน้องดีๆเลยนะ เดี๋ยวเราแล้วเอาไปเตียงไว้ดี
เจ้าสิไปซื้อเตายามใด
นี่นะเจ้าท้ายคลิปแล้วนี่แหละ
เอามอเตอร์ไซค์ไป
มอเตอร์ไซค์ไปก็ได้เรียน
อืม
ว่ารถใหญ่ไปมันก็เคี่ยงเรียนออกทางเขาซอย
เบื่อมันบ่มีหม้องจอดรถเนาะ
ตอกแค่เครื่องเดียวกับพ่อร่าม ไม่ยังอีกวะนี่ เข้าไปเข้าไปข้างในน้ำ คันอยู่ทางนอกกันว่าเซียนยามเวลายางเข้ามาที่ปกจะขวาง <laughs> เออเออ อะไรลูก เล่นพันเล่นพันเล่นเฮี้ยนน้อยพี่น้อง เล่นบ้านน้อยบ้านใหญ่มาลูก เอา เล่นขายของ
แซ่บขนาดพี่น้อง
กินไหนอิ่มนะครับลองเด้อ เอามันนั่นพอดีอิ่มเนาะพี่น้อง นี่แม่นี่มันคือออกเป็นแถวบางทีเลย เดี๋ยวหามาติดไว้ <laughs> คือว่ามันนี่เว้ยเอาหน้าเห็นว่า สบายแล้วบัดนี้ เบ้าข้อเพิ่นโมดิฟาย กับสาวมน เอาไก่หนีจากนี่โมดิฟายเป็นห้องครัวได้บาดนี่ โมดิฟายเทียงหน้าเพิ่นนะแต่ว่าต้องหาหยังมาบังเทิงมันมัน หลังคามันอยากหัวจักหน่อย
ไม่อยาก
อยากกินเลย
กินข้าวปุ้นเนี่ยนะ กินข้าวเกลือข้าว
กินอยู่หมดมือ
อืม แควกับบ่มีอ่ะแดงหน่อยนะแควหล่นไปละ
อืมเขาเฒ่าแล้ว
โอเคพี่น้อง สองจานจักอิ่มบ่อิ่มฮูจักแน่นอึกดึกอยู่นี่ แซ่บคัก